สวัสดีครับ ในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับ เป็นภาวะทางการแพทย์ที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกัน นั่นก็คือกลุ่มอาการที่เรียกว่า Cannabinoid Hyperemesis Syndrome หรือที่เรียกสั้นๆว่า CHS ครับ คือคำถามที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ เอ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ ที่สารที่คนส่วนใหญ่ใช้เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้เนี่ย จะกลับกลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้อาเจียนอย่างหนักจนควบคุมไม่ได้ซะเอง มันเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่ากลุ่มอาการที่มาดูย้อนแย้งในตัวเองเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ กลุ่มอาการ CHS ก็คือความผิดปกติในการสื่อสารกันระหว่างลำไส้กับสมองของเราครับ ซึ่งสาเหตุมันเชื่อมโยงกับการใช้กัญชาแบบต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเลย คือส่วนใหญ่จะพบในคนที่ใช้มาหลายปีแล้ว อาการหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจะมีอาการคลื่นไส้รุนแรงมาก อาเจียนไม่หยุด แล้วก็ปวดท้องครับ กลุ่มอาการนี้เพิ่งจะถูกค้นพบ แล้วก็อธิบายได้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ นี่เองครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีรายงานผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อย ๆ เลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอาการป่วยของโรคนี้มันมีขั้นตอนยังไง เพราะว่ามันมีระยะของโรคที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ อยู่ สอง ระยะด้วยกัน ครับ ระยะของอาการจะแบ่งเป็น สอง ช่วงหลักๆ นะครับ ช่วงแรกเรียกว่าระยะเริ่มต้นหรือ prodromal phase ซึ่งมันก็เหมือนเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายเรานั่นแหละครับ แต่ถ้ายังคงใช้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะเข้าสู่ช่วงที่ สอง คือระยะรุนแรงหรือ hyperemetic phase ที่อาการจะหนักขึ้นแบบคนละเรื่องเลย ที่น่าสนใจก็คือในระยะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ อาจจะกินเวลานานเป็นเดือนๆหรืออาจจะนานเป็นปีเลยก็ได้ครับ ในระยะเริ่มต้นเนี่ย อาการมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนะครับ อาจจะรู้สึกเหมือนคลื่นไส้ตอนเช้าๆ ทุกวัน หรือรู้สึกคลื่นไส้หนักๆ มีความวิตกกังวล เหงื่อออกเยอะผิดปกติ แล้วก็รู้สึกหิวน้ำบ่อยกว่าเดิม ซึ่งอาการแบบนี้หลายคนก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เอะใจเลยว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนอยู่ แต่พอเข้าสู่ระยะรุนแรงปุ๊บ โอ้โห อาการเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ คือจะปวดท้องรุนแรงมากจนทำอะไรแทบไม่ได้เลย แล้วก็จะอาเจียนหนักมาก อาเจียนซ้ำๆเป็นรอบๆ จนกินอะไรไม่ลงเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะทำให้น้ำหนักลดลงฮวบฮาบ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะขาดน้ำที่รุนแรงตามมาได้ ถ้าใครมีอาการแบบนี้นะครับ ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลย แล้วมันก็มีเรื่องแปลกมาก ๆ เลยนะครับ ที่เป็นเหมือนเบาะแสสำคัญของกลุ่มอาการนี้เลยก็คือ คนที่เป็นเนี่ยมักจะรู้สึกดีขึ้นชั่วคราวเวลาได้อาบน้ำร้อนจัดๆครับ ฟังไม่ผิดครับ อาบน้ำร้อน ซึ่งก็เชื่อกันว่าความร้อนจากน้ำเนี่ยมันอาจจะไปช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของสมอง จากอาการคลื่นไส้ หรือไม่ก็ช่วยปรับสมดุลอุณหภูมิในร่างกายที่กำลังรวนอยู่นั่นเองครับ และที่ทำให้ทั้งหมอและคนไข้งงกันไปใหญ่เลยก็คือ ยาแก้คลื่นไส้ทั่วๆไปเนี่ยมักจะใช้ไม่ได้ผลเลยครับ นั่นก็เพราะว่าต้นตอของอาการ CHS มันไม่ได้มาจากปัญหาในกระเพาะโดยตรง แต่ว่ามันเกิดจากความผิดปกติในการสั่งการของสมองเรานั่นเอง แล้วทำไมล่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นไปได้ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองไขข้อสงสัยนี้กัน ในเชิงวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่าย ๆ กันครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า endocannabinoid system อยู่ ทฤษฎีหลักๆ เขาเชื่อว่าการที่เราได้รับสาร ที เอช ซี ในปริมาณที่สูง แล้วก็ต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเนี่ยมันเหมือนกับการไปกระตุ้นตัวรับในสมองที่ชื่อว่า ซี บี วัน มากจนเกินไปครับ พอมันถูกกระตุ้นมากไปมันก็เลยรวนทำให้ระบบควบคุมอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ปฏิกิริยาการอาเจียนของเราเนี่ยทำงานผิดเพี้ยนไปหมดเลย แล้วก็อาจจะมีปัจจัยทางพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวด้วย ที่ทำให้บางคนอาจจะไวต่ออาการนี้มากกว่าคนอื่นครับ และนี่คือข้อมูลที่น่าตกใจมากครับ จากการศึกษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นิวยอร์กนะครับ เขาพบว่าในกลุ่มคนที่ใช้กัญชาเป็นประจำเนี่ยมีถึงเกือบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือพูดง่ายๆ ก็คือมากกว่า หนึ่ง ใน สาม เลยนะครับ ที่เคยมีอาการที่เข้าข่ายกลุ่มอาการ CHS ตัวเลขนี้มันบอกเราว่าอาจจะมีคนอีกจำนวนมากเลย ที่กำลังเจอกับอาการนี้อยู่โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าในเรื่องที่น่ากังวลแบบนี้ก็ยังมีข่าวดีอยู่นะครับ เพราะว่าภาวะนี้เนี่ยมีหนทางในการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดเจนมาก เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเส้นทางที่จะให้อาการดีขึ้นนั้นเป็นยังไง คำตอบจริง ๆ มันมีอยู่ข้อเดียวเลยครับ ซึ่งก็คือการหยุดใช้กัญชาโดยสิ้นเชิงครับ นี่เป็นวิธีการรักษาเดียวที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าได้ผลแน่นอน แม้ว่าการหยุดอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับบางคน แต่เพื่อสุขภาพของเราแล้ว มันก็คุ้มค่าที่จะทำมากๆเลยนะครับ พอเราหยุดใช้ปุ๊บเนี่ยร่างกายจะเริ่มฟื้นตัวเร็วมากเลยครับ ภายในไม่กี่วันอาการต่างๆ ก็จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็ภายในไม่กี่สัปดาห์ก็จะหายไปจนหมดเลย แต่สิ่งสำคัญมากๆที่ต้องจำไว้ก็คือ หากกลับไปใช้อีกครั้ง อาการก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ครับ ซึ่งถ้าใครที่ต้องการความช่วยเหลือก็มีแหล่งข้อมูลแล้วก็กลุ่มสนับสนุนต่างๆ มากมายเลยนะครับ ทั้งในโลกออนไลน์หรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยตรง อ๋อ แล้วก็ระหว่างทางไปสู่การฟื้นตัวเนี่ยยังมีอีกทริคหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการเฉพาะหน้าได้นะครับ ก็คือการใช้ขี้ผึ้งที่มีส่วนผสมของแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารสกัดจากพริกเนี่ยเอามาทาที่บริเวณท้อง มันจะให้ความรู้สึกร้อนๆ คล้ายๆ กับตอนที่เราไปอาบน้ำร้อนเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายครับ เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องรู้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้กันอีกสักครั้งนะครับ นี่คือ ห้า ข้อเท็จจริงสำคัญที่อยากให้จำกันไว้นะครับ ข้อแรกเลย CHS เป็นกลุ่มอาการที่มีอยู่จริง และอาจรุนแรงได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเอง สอง สัญญาณเด่นๆ เลยก็คือการอาเจียนเป็นรอบๆ และความรู้สึกอยากอาบน้ำร้อนตลอดเวลา สาม ยาแก้คลื่นไส้ทั่วไปมักใช้ไม่ได้ผล สี่ วิธีรักษาเดียวที่ได้ผลจริง ๆ คือการหยุดใช้กัญชา และข้อสุดท้ายข้อ ห้า การฟื้นตัวนั้นเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้จริงครับ การที่เราแบ่งปันข้อมูลนี้ออกไปอาจจะช่วยให้ใครบางคนได้พบคำตอบที่เขาตามหาอยู่ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่าคิดก็คือ การสร้างความตระหนักรู้ให้มากขึ้นในสังคม อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ในการไขปริศนาทางการแพทย์ที่ยังใหม่อยู่นี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังฟังอยู่หรือคนใกล้ตัวอาจจะกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่ ลองแบ่งปันข้อมูลนี้ให้พวกเขาได้รู้นะครับ บางทีแค่การเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ ขอบคุณที่ติดตามครับ